สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้พาย่างชม หิมะเด้อจ้าเด้อ สวัสดีค่ะพี่น้อง กะสั่นจักหน่อยเด้อจ้าเพราะว่าย่างจ้า สิพามาเบิ่งแม่น้ำว่าแม่น้ำมันละลายหรือยังเอ้ยแม่น้ำยังเป็นน้ำแข็งหรอไป ไปเบิ่งนำกันเนาะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งฮอยว่าเขาเจ้าย่างเจ็ตสกีกันหรือยัง พาชมความสวยความงามไปนำกันเนาะพี่น้อง อยากสั่นจักหน่อยเด้อค่ะเด้อ เห็นหนาวๆก็คิดฮอดเมืองไทยเราล่ะ จ้าช่วงหน้าร้อนเราก็มา ซิดเบ็ดอยู่นี่ล่ะจ้า เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งพระอาทิตย์กำลังขึ้น อุ้ยหนาวพี่น้องเอ้ยหนาวหนาว แต่ก็อยากออกมาย่างเล่นค่ะ มันก็สิมีสั่นจักหน่อยเด้อจ้าเด้อเพราะว่า บ่แม่นมืออาชีพ ค่อยเฮ็ดไปเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวก็สิ เก่งเรื่องกล้องเองค่ะ น้ำยังบ่ทันได้เป็นน้ำแข็งอยู่จ้า ยังลงบ่ทันได้ได้อยู่ ต้นคริสต์มาสจ้า ต้นสน ยังลงบ่ทันได้ได้อยู่จ้ะต้องรออีก จักเดือนหนึ่งน่าสิลงได้อยู่ดอก แม่น้ำจ้ะ ยามหน้าร้อนมาเราก็มาซิดเบ็ดซิดตกเบ็ดตกปลาอยู่นี่ล่ะจ้ะ หม้องนี้คือรัฐบาลเพิ่นมาเฮ็ดไว้ให้คนมาย่างปิ้งจี่กันอยู่นี่จ้ะ จ้ะ เดี๋ยวเราก็สิย้อนขึ้นเมือแล้วเนาะพี่น้องเนาะหนาว เฮ้ย ฮู้ฮู้ ฮู้ฮู้ เย็นมือแรงจ้ะ